ให้น้องแมวของคุณดื่มน้ำอย่างสะอาด และอัตโนมัติด้วย Eversweet SOLO SE Smart Pet Drinking ความสะดวกสบายที่คุณคาดหวัง สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำอุปกรณ์ที่จำเป็น ของน้องแมวที่บ้านค่ะ ผลิตภัณฑ์ Eversweet SOLO SE Smart Pet Drinking หนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมา เพื่อให้สัตว์เลี้ยงของคุณสามารถดื่มน้ำอย่างสะอาดและอัตโนมัติ มีคุณสมบัติหลายอย่างที่มีประโยชน์ ดังนี้ ความจุของถังน้ำขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ที่สามารถให้แมวดื่มน้ำได้นานถึง หนึ่ง สัปดาห์ ผลิตจากวัสดุ เอ บี เอส และมีดีไซน์มินิมอลที่หลากสี ระดับความดังต่ำเพียงน้อยกว่า สามสิบห้า เดซิเบล ระบบกรองน้ำด้วยแผ่นกรองที่อัปเกรด และเน้นความสะอาด มีระบบแจ้งเตือนระดับน้ำและอายุแผ่นกรองน้ำ ปลอดภัยมากขึ้นด้วยระบบไฟแยกกับถังน้ำ นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติที่ทำให้ใช้งานง่าย ตามไลฟ์สไตล์คนเลี้ยงสัตว์ และมีเสียงเบาที่เอาใจทาสแมว ราคาดูเหมาะสม และมีรับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปี เพื่อความสบายใจของผู้เลี้ยงสัตว์ ที่ครั้งใช้ผลิตภัณฑ์นี้ไปดูแลสัตว์เลี้ยงของคุณได้อย่างดีและสบายใจค่ะ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ ขอขอบคุณค่ะ